อี พี นี้ไม่มีอะไรนะครับ ก็แค่จะบอกว่าทำไมถึงต้องทำนะครับ ก็คือเริ่มจากตกงานนะครับ ต้องมาอยู่บ้าน แต่จริงก็มีบ้านที่สามารถไปอยู่ได้ ก็คือบ้านแม่กับบ้านพี่สาวครับ แต่ก็อยากจะทำบ้านของตัวเองให้มันดี อยากจะมาอยู่บ้านหลังนี้นะครับ ตอนแรกก็แค่จะทำหลังคาอย่างเดียว พอรื้อแล้ว ปลวกกินหมด เดี๋ยวจะเอาตรงนี้ออก ให้มันเสมอไปกับแนวหลังคา แล้วก็เอาตรงมุกตรงนี้ออกนะครับ
วัดอันนี้ไหม คุยกับกดที่ไหนเฮ้ยวัดประตูหน้าต่างนี่เอาประตูใหญ่ก็พี่
อ่า
อันคอดอันนี้เด็กอะคอดอันนี้คือเหลือนี่เด็ก